สวัสดีครับจะมาทดสอบรีวิวปั๊มมารุยาม่าให้ดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส 3 นะครับ พวก 310 นะครับ
แล้วเวลาเด็กที่โรงเรียนทำงานมันก็จะมา
เครื่องยนต์เป็นมิตซูบิชินะครับ
ซ้าย
สภาพสวยนะครับสภาพดีนะครับตัวนี้
ว่า มันจะได้ก่อนไง
นะครับ แท่นขาวๆเดิมๆนะครับ เครื่องสวยๆครับ
ก่อนแล้วใครอะมันจะเอามาขายว่า
ให้ดูรอบตัวก่อนนะครับ
พอเด็ก
ดูครับเลี่ยมๆเลยอ่ะติดเครื่องให้ดูเลย
ไปแล้วเออใครถึงจะเอามา
ทดสอบความแรงเลยครับ
เออแต่เราอะสั่ง
ความแรงของปั๊มมารุยาม่าครับ อันนี้ออกตรงเลยครับแป๊บเดียวออกตรงเลยครับ แรงมาก นี่เดินเบาครับเดินเบาของเครื่อง โอ้โหนิ่งมากแรงมาก ครับปิดปุ๊บน้ำเดินกลับเลยครับ นะครับ แรงครับใช้ได้ครับ